ทั้งทีก็ตำให้
นี่ค่ะโอ้วันนี้นางแบบสวยไม่เป็นไรถ่ายนางแบบได้ค่ะ
ดีไม่ดีแต่ถูกตำถ้าตำไม่ได้ก็ตำต้องเอาแบบนี้เป็นคนว่า นี่ วันหยุด ของคนต่างประเทศอยู่ต่างประเทศ โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ยั่ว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 นิดเดียวพอ วัตตะประเด็กเสียบ
เมื่อกี้นี่กดหรือยังวะเออเมื่อกี้นี่กดแล้วเออใช่ใช่กดแล้ว
หยังวะจิ้มก่อน
เออ
เอาทางงามๆนี่เด้อ
ตาตาชิม เออตาชิมชิม
จ้ะ
ใช่ ซูมเข้าไปค่ะพี่น้อง
เน่พี่น้องเอ้ยแต่แซ่บ
พี่น้องเอ้ย โอ้ยได้หนึ่งพันแล้วนะดาว ได้หนึ่งพันละ
เหรอแบ่งมาให้หนูมั่ง
ไปไป
ไป พอแล้ว กินได้แล้ว อืม
วันนี้เอานางแบบวันนี้เอานางแบบเข้าจอหน่อย
ปันนั่นแล้วว่า แดดออกจ้าสั่น จะไปเบิ่งอยู่ไส มันจะตื่นเต้นเหลือเกิน ถามมาเมดปีเมดปี
อืม
เสร็จ
จบลงที่ส้มตำ
โอ้ย
ฮะไปแล้วนะ
เดี๋ยวหัวไม่หาย จำได้ว่า
โอเค
แทบบ่เกลียดก๋วยเตี๋ยวเป็นจะแซ่บแต่ว่า เดี๋ยวไอ้เกดเอาข้าจะทายอยู่หันน่ะเอา
มาจบที่น้ำจิ้มโอเค